มาวันนี้เป็นอุ๋งอุ๋งเหรอฮะ เป็นอุ๋งอุ๋งเหรอ ไอโค โอ้เสียงอะไรน่ะอือ ไหนยืนหน่อยยืนรอๆหน่อยดิ ยืนรอๆหน่อย เร็วๆรอๆหน่อยทำยังไงไหนยืนรอยืนรอกัน เริ่มจ้า เออยืนรอๆเนี่ยมาแทะโซฟาอะไรเรา อือยืนดิยืนดิ ตัวเล็กกว่าลูกแมวอีกอือ นั่นลูกบอลแม่ ลูกบอลอีแม่ไหนยืนดิยืน อืม มันเป็นยังไง อยากรอรอเข้ากล้องเนี่ย อืม ยืนดิจะได้รอ โอ้บอกให้ยืนไม่ยืนหยิ่งนะ ยืนหน่อย ดูมัน วันนี้แล้ว แอคโค แอคโค มานี่เร็วๆ ฮัลโหล อันนี้มาหาแม่เนี่ยเดี๋ยว มา เรียกเหมียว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 ก็มาเหรอ ได้ได้เป็นเหมียวเหมียวเป็นแอคโคเป็น Prairie Dog รู้ป่ะ เออเวลาอีแม่เรียกก็ต้องเอ็กโอด้วย อือ เด้อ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  มะขามก็ปั่นจังเลย มะขามก็ปั่นจังเลยอือ มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงอือ โอเคิมโอเคิมอืมเคิมเฉย อันนั้นนั่นแน่โอ้โห เจอนุ้ยมืออีแม่เข้าไปไหนเคิมเลยฮะ ฮะ ก็บอกให้ยืนรอๆหน่อยไม่ได้ไง ฮะ หล่อยังหล่อยัง เก๊กหล่อเก๊กหล่อรูปแชะหนึ่งสองสาม อ่ะหนึ่งสองสามแชะหนึ่งสองสามแชะ โอ้หล่อหล่อหล่อมากอันนี้อีกที่อีกที่ เออเอาแบบแบ๊วๆเอาแบบแบ๊วๆหน่อย เอาแบบแบ๊วๆน่ารักน่ารัก เร็ว แบ๊วๆนะแบ๊วๆอืมหนึ่งสองสามหล่อก่อนหนึ่งสองสามหล่อแชะ หนึ่งสองสามหล่อ แชะเออได้อยู่ได้อยู่ เออได้ได้ได้เออยืนมั่งยืนมั่ง ยืนมั่งเร็ว เร็วยืนเร็วยืนมั่งเดี๋ย บอกให้ยืนหน่อย อื ยืนหน่อยยืนหล่อๆหน่อยไม่ได้ไง อืม โอ้ เก๊กท่า อืม อ่ะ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 มา อืม เราให้มือท่านแหละ อืม อืม ดีจมูกนี่มันดีจมูกดีจมูก ไอ้ยะไอ้ยะตบซ้ายตบขวาตบซ้ายตบขวา หล่อแล้ว ขนเนี่ยขนขึ้นเต็มเลย ดูขนขึ้นเต็มขนเนี่ยมีแซมแซมดำดำเนี่ย เออ ดื้อเปล่า ดื้อเปล่า อืมไปดีกว่า ไปดีกว่าบ๊ายบาย